สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกับรถก่อสร้างกันนะคะ วันนี้มีรถ Grader คันใหญ่นี่มาเกรด กองดินทรายกองเบิ่มเทิมของเรานะคะ เดี๋ยวมาเกรดดินเล่นดีกว่า นี่โอ้ยชอ โอ้โห โอ้ นี่นะคะ รถเกรดของเราโอ้โหมันมันเกรดได้แบบ นี่ตักขึ้นไปเลย ลืม ตือ ฟูน บุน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  คู อืมโหดูหน้าเกรดของมันคันเบิ่มเทิมนะคะ เกรดได้โหเทียบเทียบกับ รถเกรดจิ๋วของเราแล้วโอ้โหสิดชิดสายไปเลยนี่ดูดิ เกรดขึ้นไปเลยตัดเกรดขึ้นไปข้างบนเลยชูดมีมาดูแมคโครกันบ้าง แมคโคร ดูดูดู โอ้โห ดูดิมันหมุนได้รอบทิศด้วยนี่นี่นี่ โอ้โห ตึง แล้วก็บิดตรงนี้นะคะนี่เป็นไงคอนมันน่ารัก เท่มากเลยนะเนี่ย เฮ้ยตือตุ่ม คุณวันนี้เรามาทดสอบการใช้งานของแมคโครกับรถเกรดคันนี้ก่อนนะคะคุณ บุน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  อืมคู่นี่เห็นไหมคอยดูนะมันจะเกรดขึ้นไปนะ อืม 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 ไหนลองใช้เกรดคันเล็กเกรดอีกดิ บุน ทุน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  ทุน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  อืม โอเคค่ะทุกคนวันนี้ การทดลองเล่นรถเกรดคันโตของเราเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ